ไหนๆก็ไหนนะผมเดี๋ยวเราจะแวะไปวัดเขานางบวชสักหน่อยนะครับผมไปชมบรรยากาศภายในว่า เห็นว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่นะครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกัน โอ้เลี้ยวสวนผลไม้นะครับ เป็นชุมชนที่น่าอยู่เลยนะครับผมอ๋ออยู่บนเขานะครับผมเนี่ย วัดเขานางบวชนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้อากาศดีมากนะผม เหมาะแม่เลยแถวนี้ปลูกข้าวปลูก ผักผลไม้เนี่ยน่าอยู่เลยนะฮะ รีสอร์ทก็เยอะนะครับแถวนี้ มองไปตรงไหนก็มีรีสอร์ททุ่งนายังมีนะเนี่ย เนี่ยฮะ หวานแล้วด้วยนะครับกำลังออก รวงก็มีนะเขียวๆเลย นี่หรือเปล่าวัดเขานางบวชนี่ฮะใช่เลย นี่ฮะเป็นไฮไลท์ประตูนะครับผมทางเข้าไหนนอทางนี้ไหม รอยพระพุทธบาทอยู่ด้านนี้นะครับ เขาได้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่รอยพุทธบาทอยู่ทางด้านนี้ฮะ นี่ครับผม มาถึงแล้วนะครับ ไฮไลท์เลยนะครับผมนี่ครับผม อุ้ยสวยมากนะครับ เดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปกระบวนกัน ตรงนี้แหละฮะ เจ๋งครับผม ไปเรา ไปขบวนกันนะครับผม
หลังจากจอดรถอย่างเป็นทางการนะผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ โอ้ยแบตจะหมดแล้วด้วยครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนแบตกันก่อนนะฮะ โอ้โหอลังการมากนะฮะ หลังจากเรามาถึง ทางเข้าแล้วนะผม จะไม่ขึ้นมันก็จะกระไรอยู่นะ ไปเลยดีกว่านะครับผม โอ้โห สุดยอดนะผู้ชม โอ้โห นี่นะ สุดๆนะครับ อากาศร่มรื่นมากนะครับผม พญานาค อลังมากนะผู้ชม ขึ้นมายังไม่ถึงครึ่งหนึ่งก็ลิ้นพันแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม สวยครับผม จะถึงแล้วนะอีกนิดนึงนะครับผม เนี่ยจากข้างล่างนะครับผม ปวดขาเลยทีเดียวเชียวนะครับผม EP นี้ ไปอีกนะฮะ เหนื่อยเลยฮะ ไป กันต่อนะครับ ในที่สุดเราก็เดินไปถึง เส้นชัยแล้วนะครับผม เหงื่อซิกเลยผู้ชม มาถึงก็นี่ฮะจะเจอ ศาล เจ้าแม่ อรพิมนะ นี่ฮะ ทางขึ้นมาสักครู่นะครับ นี่ฮะ สุดท่านผู้ชม เนี่ย มีคู่สาวนะผมลงไปแล้วนะผมฝั่งนี้ไปไหนเนาะ นี่เราไปดู ข้างหลังกันไม่รู้ไปไหนนะเส้นทางนี้ ลัดพิเศษหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนนะมาถึงแล้วเราก็ไม่พลาดที่แม่อรพิมนะผม เพื่อเป็นสิริมงคลนะผมสำหรับวันนี้เนาะ เผื่อมีโชคมีลาภนะผม คนก็มาเรื่อยๆนะผมสำหรับคนที่มาเสี่ยงโชคนะครับผมก็มีกับ ลูกบอลเสี่ยงโชคอยู่นะครับผม หรือจะเป็นในเรื่องของ CMC นะผม ทำนายโชคลาภผมแล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่บุคคลเนาะนะผมอันนี้ไม่ลบหลู่กันนะฮะ ภายในศาลก็จะมีองค์นะผมเนี่ยเจ้าแม่นะผมไป ศาลพระแม่อรพิมนะผมก็ยังอยู่ ไม่แน่ใจว่ามีพระอยู่ข้างบนหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปข้างบนกันดีกว่าครับผมไป นะอยู่ข้างๆกันแล้วผม ข้างบนก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราไปข้างบนกันดีกว่าครับผม ไหนๆก็มาแล้วครับต้องมาให้ถึงนะ สำหรับคนที่ไม่เคยมานะผมก็แนะนำเลยนะผมจุดนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ ก็ตรงซุ้มประตูทางขึ้นเมื่อสักครู่เลยนะสวย บอกเลยครับประตูหน้าทั้งสองฝั่ง แต่ก็ต้องแลกมากับ เหงื่อออกแน่นอนนะผมสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายหรือว่า กำลัง หาที่ เผาผลาญแคลอรี่นะครับผม แล้วก็สายบุญไปในตัวนะฮะบรรยากาศนะครับผมทาง ขึ้นมาสักครู่นะครับผมนี่ ถึงแล้วนะผม จุดสูงสุดนะครับผมของวัดนะครับผม จนมาถึง ด้านบนสุดนะครับผมในภายในโบสถ์ แล้วก็เนี่ยจะเจอ พระพุทธรูปนะครับประจำวันเกิดนะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระในข้างในกันนะครับ สำหรับคนที่มาสามารถจะไหว้พระ ที่ก็ให้มาเป็นแบบนี้ก็ได้ครับเออนี่นะมีธูปมีเทียนในชุดเลยครับในเซตนี้ แล้วก็สามารถ หยอดเหรียญนะครับทำบุญกับวัดได้เลยครับตรงนี้นะครับแต่ว่าในวัดก็จะมีแต่เงินสดนะครับผม ไม่สามารถสแกนจ่ายอะไรต่างๆได้เนาะนะครับผมแนะนำเป็นเงินสดขึ้นมาอย่างเดียวนะครับผมเพื่อในการทำบุญในวัดจะได้สะดวกง่ายขึ้นสำหรับคนที่มาสายนี้จริงๆนะฮะโอเคเดี๋ยวไหว้พระกันก่อนครับผม สาธุ อ่ะสำหรับทำบุญกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับผมใน โบสถ์อุโบสถนี้เนาะนะครับผมบนภูเขาเลยนะผมสวยมากครับผมวิวเนี่ย300องศาเนี่ยมองข้างล่างแบบชัดเจนนะผมไม่ว่าจะเป็นท้องไร่ท้องนาสวนผลไม้นะผมหรือจะเป็นวัดใกล้เคียงหรือว่าสวนใกล้เคียงก็สามารถมองเห็นแบบชัดเจนแบบ360องศารอบทิศทางเลยนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่านะครับผม หลังจากเราไหว้พระเสร็จแล้วนะครับผมไป นี่ฮะ บรรยากาศข้างๆโบสถ์นะครับผม นี่ฮะเราก็เห็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์ นี่ครับผมมุม สวยๆนะผม360องศานะผมข้างๆวัดกันเลยนะฮะ บอกเลยบรรยากาศแค่ทางขึ้นก็ สวยแล้วผมมาข้างบนยิ่งวิวยิ่งสวยก็ใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันต่อดีกว่านะผมหลังจากเรา ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับผม เอ้ารู้สึกว่า จะมีแค่ คู่รักคู่เดียวนะที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับผม โอ้โห เหงื่อแตกนะท่านผู้ชม <laughs> เหงื่อไหลใครย้อยเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับผม ถ้ามาคนเดียวก็จะเหงาๆนะครับถ้ามา หลายๆคนก็จะมีความสุขนะถ้ามากับคนรักก็จะอบอุ่นไปคนละแบบนะครับ ลูกอะไรเนี่ย นี่ฮะท่านผู้ชม เนี่ย เต็มต้นเลยนะครับเนี่ย กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าดกมากนะครับผมเนี่ย เต็มเลยนะครับเนี่ย โหถ้ากินได้ก็น่าจะไม่เหลือนะ คล้ายๆเหมือน ลูกอะไรอ่ะ มะกอกหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ นี่ฮะ บุ้งนะครับผมเนี่ยอยู่ ในต้นเมื่อสักครู่นะครับผมเนี่ย โอ้โห อันตรายครับผมสำหรับคนที่มาใกล้นะ รับรองถ้าโดนไปตัวหนึ่งรับรอง คันแน่นอนครับขึ้นผื่นแน่นอนนะฮะไป เดี๋ยวเราลงกันดีกว่าผมหลังจาก ได้ไหว้วงไหว้พระไหว้ ศาลเจ้าแม่อรพิมกันแล้วนะครับผม เราก็เดินทางไปกันต่อดีกว่าครับไปยังนู่นเลยฮะ ตลาดโรงเกลือนะครับผม สำหรับคนที่มาเที่ยวนครนายกนะครับผมไปเที่ยวขุนด่านนะครับก็เป็นจุดที่ควรจะแวะเลยนะครับผมวัดเขานางบวชนะ เดินทางมาถึงข้างล่างแล้วนะครับผม นะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะผมเดินทางไป จุดอื่นกันต่อนะไปอย่างโน่นเลย ตลาดโรงเกลือนะครับผมติดกับวัดหลวงพ่อปากแดงนะ หลังจากเราออกจากวัด แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางกัน ไปกันต่อนะครับผมไปยังจุดเดิมนะ ที่เป็นทางออกเมื่อสักครู่นะครับผม โอ้โห ร้อนมากนะผู้ชมออกมาข้างนอกแต่อยู่ข้างในนี้อย่างเย็นนะฮะ พอมาออกจากหุบเขาแค่นั้นแหละออกจากวัดนั่นแหละผมระอุเลยนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากนะผม ไม่แตกต่างกับอยู่บ้านเราเลยนะต่างจังหวัดเลยนะครับผมแถวนี้ โอเคเจอกัน EP หน้านะครับผม